ดาวเคราะห์นอกระบบดวงใหม่ที่กำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วกำลังเผชิญกับการสังเกต จากนักดาราศาสตร์ทั่วโลก ดาวเคราะห์นี้ที่อยู่ห่างจากโลกของเราเป็นประมาณ 620 ปีแสงมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีหลายเท่าและกำลังเผาผลาญกลืนกินวัตถุรอบๆอย่างรวดเร็วจนเกิดกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างไม่คาดคิด เว็บไซต์ Science News ได้รายงานถึงการขยายเติบโตรวดเร็วของดาวเคราะห์นี้ ซึ่งกลืนกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตรา 6,000 ล้านเมตริกตันต่อวินาที ตามรายงานที่เผยแพร่ในวารสาร Astrophysical Journal Letters ฉบับวันที่ 10 ตุลาคม 2025 ซึ่งระบุว่าดาวเคราะห์นี้มีอัตราการขยายเติบโตที่สุดที่เคยพบบนดาวเคราะห์ใดๆ ทั้งดาวฤกษ์แม่และดาวเคราะห์ทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบ นักดาราศาสตร์วิกเตอร์ อันเมนรอส อาบัตจากหอดูดาวปาแลโมในอิตาลีได้เผยว่าดาวเคราะห์นี้ที่เรียกว่าชา 1170-7626 มีมวลขนาดใหญ่มากกว่าดาวพฤหัสบดีประมาณ 5-10 เท่า และกำลังสะสมสารจากการดูดมวลสารที่อยู่รอบๆ ซึ่งเป็นการเผชิญกับการกำเนิดของดาวเคราะห์ลอยอิสระ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แม่ ทีมของอันเมนรอส อาบัตต้องการตรวจสอบวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นี้เพื่อค้นหาความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แม่ ซึ่งอาจเป็นการก่อตัวขึ้นรอบๆดาวฤกษ์แม่หรือก่อตัวเดี่ยว จากกลุ่มก๊าซที่สลายเหมือนดาวฤกษ์ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ การสังเกตดาวเคราะห์นี้เริ่มตั้งแต่ต้นปีนี้ ด้วยการศึกษาแสงอัลตราไวโอเลต และแสงอินฟราเรด จากดาวเคราะห์ชา 1170-7626 โดยใช้กล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ VLT ในประเทศชิลีซึ่งเผยให้เห็นถึงอัตราการเติบโตที่คาดการไว้แต่สัญญาณแสงในช่วงปลายเดือนมิถุนายน แสดงว่าดาวเคราะห์นี้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวมันเอง และสร้างกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศ VLT และกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บช่วยให้ทีมประเมินได้ว่าดาวเคราะห์ชา 1170-7626 กำลังสะสมสารเร็วขึ้นกว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนจนเกิดกระแสสารตามสนามแม่เหล็กอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบ พื้นผิวของดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นเช่นกันจนเกิดไอน้ำที่ไม่เคยพบเห็นในการสังเกตการณ์ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบ ระยะเวลาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมดาวเคราะห์นี้กำลังขยายเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างที่พบเห็นได้ยาก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ นักวิจัยยังพบว่าข้อมูลจากปี 2016 บ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ชา 1170-7626 ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นประจำ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ อันเมนรอส อาบัตจะพยายามเจาะลึกดาวเคราะห์นี้อีกครั้งในปลายปีนี้ เพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่แต่การค้นพบเพียงครั้งเดียว ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับภาพรวมมากนัก ทีมวิจัยต้องการเก็บข้อมูลดาวเคราะห์นอกระบบให้ได้มากขึ้น เพื่อประเมินว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนและนานเพียงใด เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แม่ทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ และเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แม่ทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์ทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ ระหว่างดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบทำให้เราเห็นว่าดาวเคราะห์มีชีวิตชีวาและกำลังกินสิ่งล้อมรอบอย่างรวดเร็วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นการเผชิญกับความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แม่ทำให้เราเห็นว่า